ด่วนตอนนี้เลยสอนรับดาบยักษ์สีดำสุดเท่ใครชอบสะสมดาบก็ต้องมีกันแล้วเร่ และของชิ้นนี้นะคะน้องๆแจกเพียงแค่ 5,000 ชิ้นเท่านั้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูวิธีการเล่นกันเลยจ้า และ quest แรกนะคะน้องๆจะต้องไปโลกที่มีบอสเยอะๆนะคะน้องๆเราจะต้องไปตีบอสตามชื่อของเขานะคะ ทั้งหมด 5 ครั้งนั่นเอง และ quest ที่2เนี่ยน้องๆจะต้องกดรับของในกล่องของขวัญทั้งหมด 34 อันนะคะ ซึ่งกล่องของขวัญเนี่ยจะอยู่ด้านบนซ้ายมือน้องๆเห็นไหมกล่องสีแดงอันนี้ สมมุติถ้าเรากดเคลมเนี่ยมันจะขึ้นว่าเรารับแล้ว 1 อันนะคะ มันจะมาทุกๆกี่นาทีน้องๆก็ดูไป และ quest ที่ 3 นะคะน้องๆจะต้องทำการเปิดกล่องนะคะที่อยู่ตรงกลางด้านล่างของเราทั้งหมด 7,000 กล่องนั่นเอง ซึ่งใน quest ที่มันเป็นกล่องของขวัญสีแดงค่ะน้องๆมันจะมีกล่อง drop อยู่นะ และสุดท้ายนะคะน้องๆจะต้องไปตีบอส dungeon นะคะทั้งหมด 140 ตัวค่ะ ซึ่งในแบบนี้มันจะมีอีวงกลมอันใหญ่ๆให้เราเข้าไปตีบอสอยู่แล้วนะคะน้องๆก็เข้าไปตีบอสในนั้นได้เลย ซึ่งการเปิดกล่องเนี่ยกล่องมันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะน้องๆแค่กด Open ค่ะ จากนั้นมันจะมีของมาน้องๆก็ดูเลเวลด้วยนะคะ สมมติถ้ามันเลเวลต่ำกว่าที่เรามีเนี่ยน้องๆก็สามารถกดปุ่มสีแดงขายทิ้งไปได้เลยนะคะรีบมาทำตอนนี้เลยเพราะเขาแจกเพียงแค่ 5,000 ชิ้นเท่านั้นน้องๆคนไหนที่ไม่ได้ฟาร์มอะไรก็เข้ามาทำได้นะคะ